ก็อยากจะเล่าเรื่องดราม่าให้ฟัง คือฉันน่ะก็แก่แล้วอายุสี่สิบกว่าแล้ว ก็ไม่แก่เท่าไหร่หรอก แต่ก็สี่สิบเอ็ดแล้วล่ะ สี่สิบกว่า คือมันมีอยู่ว่า เราเรียนจบปริญญาตรีมายี่สิบกว่าปีแล้ว แต่ไปสมัครงานยื่นไปบริษัทไหนก็ไม่มีใครรับเลย งานที่เราได้ทำก็เป็นงานเด็กเสิร์ฟ งานที่เขาแบบเหลือขอแล้วอะ งานที่เขาแบบไม่มีใครคิดจะทำกันสำหรับคนวุฒิปริญญาตรีอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไปทำ อดมื้อกินมื้อก็ทน อยู่อย่างนั้นมาสามปีหลังจบปริญญา เราก็กลับมาที่บ้านแล้วก็ตกงาน กลับมาดูแลคุณย่า เชื่อไหมว่าชีวิตมันก็ไม่ได้มีอะไรดีหรอกนอกจากแค่ว่าอยู่ไปวันๆแล้วก็ดูแลคุณย่าไปอะไรเงี้ย จนคุณย่าเสีย ก็เริ่มที่จะตั้งเนื้อตั้งตัวได้ก็เหมือนกับว่าคนที่บ้านน่ะเขา support โชคดีนะที่คนที่บ้านเขา support เป็นความโชคดีอย่างมาก คนที่บ้านก็คือญาติๆเนี่ยแหละ แต่เนื่องด้วยที่เราแบบเราทำอะไรไม่เป็น จบปริญญาตรีมาเราก็เรียนสาขาที่เหมือนกับว่าไม่เป็นที่ไม่เป็นที่ต้องการของสังคมอ่ะ คือว่าง่ายๆแบบสังคมไม่ได้ต้องการอาชีพนี้สักเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่เราก็ทำให้สำเร็จมันคนที่ทำอาชีพในในวงการนี้อาชีพนี้ได้จริงๆเนี่ยก็คือคนที่เก่งจริงๆเท่านั้นแหละที่จะอยู่ได้ แต่เราไม่เก่ง ก็เลยจบจากอาชีพการเป็นนักดนตรี จบดนตรีนะ เรียนดนตรี แต่ไม่ได้ประกอบอาชีพนักดนตรี เพราะว่าเราไม่ได้เก่ง ขนาดที่ว่าเราเป็นศิลปินได้อะไรเงี้ย ก็เลยไม่มีโอกาสที่จะทำตามฝัน เคยประกวด เคยหางานในด้านบันเทิง แต่ก็ไม่ได้รับการตอบรับเลย ผิดหวังมาตลอด แล้วก็เชื่อง่าย เชื่อ เชื่อได้ว่าแบบไม่เคยได้รับการตอบรับที่ดีเลย แล้วก็แบบไม่มีใครสนใจ เล่นโซเชียลมา ที่เห็นยอดมันเยอะๆอะ เราก็ปั๊มเอานะ คือช่วยตัวเองไง ช่วยเหลือตัวเองในการที่แบบ ไปซื้อเอาอะไรเงี้ย ซื้อยอดมาอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้แบบ ตอบสนองความต้องการอะไร ก็คือแบบ engagement อะไรกัน มองเห็นอะไรเงี้ย ก็ยังโดนปิดกั้นอยู่เหมือนเดิม ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครแคร์ จนกระทั่งวันหนึ่ง เรามารู้อีกทีว่า การที่เราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ย ให้ประสบผลสำเร็จ เราต้องตั้งใจ และพยายามให้มากที่สุด เราก็เลยแบบ เริ่มตั้งใจหางานอะไรเงี้ย แต่ จากประสบการณ์คือแบบ ที่ไปเขียนแอปพลิเคชันตั้งไว้เมื่อตอนหลังจบปริญญา นั่งถ่ายเอกสารไว้ประมาณ กระดาษ นับล้านใบอ่ะ ล้านล้านกว่าก๊อปปี้อ่ะ ไปถ่ายเอกสารตั้งไว้หมดเงินไปหลักพัน เอกสารล้านใบนี่หมดเงินไปหลักพันหลักเกือบหลักพันหลักหมื่นอะไรเงี้ย สมัครงาน ก็ไม่มีบริษัทไหนเขารับเขารับทำงานแล้วก็แบบ ไม่มีเลย นอกจากเป็นเซลล์เป็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรามันก็แบบทำไม่เป็นอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ ไม่เคยทำ แล้วก็ไม่เคยทำงานหนักมาก่อนด้วยในชีวิต เป็นคนที่แบบหนักไม่เอาเบาไม่สู้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบ เชิดเชิดเลิศเลิศอะไรเงี้ยอยากจะแต่งตัวสวยๆอยากจะอยากจะแบบอยากจะ ทำอะไรที่มันแบบง่ายๆสบายๆแต่ก็ลืมนึกถึงว่าแบบ ถ้าเราทำงานที่แบบ ง่ายๆมามากแล้ว ถ้าเราไม่ลองสิ่งที่เรามันยากบ้างเนี่ย มันก็จะทำให้เราไม่ได้เรียนรู้ประสบการณ์อะไรเลย ก็เลยมาอยู่กับบ้านแล้วก็ เป็นซึมเศร้าแล้วก็ขาดโอกาสหลายอย่าง เคยคิดฆ่าตัวตายเพราะว่า สู้กับเหตุผลตรงนี้ไม่ไหวของสังคมที่แบบ เหมือนกับว่าเขาจะ ไม่ตอบรับคนที่เป็น แอล จี บี ที เท่าไหร่ สังคมในยุค เก้าสิบ น่ะ ตั้งแต่รุ่นโทรศัพท์ที่มันเป็นปุ่มกดอ่ะ เขาไม่ค่อยรับ คนที่เป็น แอล จี บี ที คิว เท่าไหร่นะช่วงนั้นน่ะ ใครที่เป็นก็คือแบบว่าพ่อแม่ก็ไม่ยอมรับ คนในบ้านก็ไม่ยอมรับ สังคมก็ไม่ยอมรับ มันไม่ได้เหมือนเหมือนตอนนี้ที่เขาเปิดกว้าง แต่ เชื่อไหมว่า เราก็อยู่ได้โดยที่แบบปกปิดตัวเองก็คือทำตัวแมนๆทำตัวเป็นผู้ชายทั้งๆที่แบบมันขัดหูขัดตามากแล้วก็แบบ มันไม่ชอบไม่อยากเป็น แต่ก็เนื่องด้วยที่แบบ แอล จี บี ที สมัยนั้นมันไม่มีคนยอมรับ จนมาถึงอายุสี่สิบก็เริ่มแก่แล้ว คนก็มาเริ่มยอมรับ ฉันก็เริ่มปล่อยตัวเองเหมือนกับว่า ไม่ได้ดูแลตัวเองมากก็แค่ไว้ผมยาว แล้วก็ทำตัวแบบตุ้งติ้งออกสาวบ้างอะไรบ้าง จนกระทั่งว่าแบบ อายุเท่านี้อ่ะ มันก็เลยสภาวะเหมือนกับว่า ความเป็นวัยรุ่นมาแล้ว มันก็ผ่านมาแล้ว มันเจอมาหมดแล้วอะ ผ่านอะไรมาเยอะ แล้วก็ จนวันนี้แล้ว ไม่ดราม่านะ วันนี้แล้วก็ ยังไม่ประสบความสำเร็จอะไร ทุกอย่างพ่อแม่สร้างให้ทั้งนั้น ญาติพี่น้องช่วยเหลือ ไม่ได้ทำด้วยตัวเองเลย เหมือนกับว่า สบายมาครึ่งชีวิต แต่ก็มาลำบากใจที่ว่าเราทำอะไรเองไม่เป็น ก่อร่างสร้างตัวไม่ได้อะไรเงี้ย มันก็ไม่ น่าภูมิใจอะไรสำหรับการจบปริญญาตรีมาหนึ่งใบ แล้วก็ ทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่างหนึ่ง มันก็น่า มันก็ท้อแท้แหละ แต่ว่า ก็ต้องอดทนกันต่อไป อดทนคือคำตอบเนาะ ความอดทนคือคำตอบ ของทุกสิ่งทุกอย่างที่มันผ่านมาแล้ว แล้วก็ จะเข้ามาในชีวิตต่อไป ก็อยากจะบอกว่า ใครที่เจอปัญหาก็อย่าเพิ่งท้อ เพราะว่า ฉันก็มีมาตลอดนะปัญหา แต่ว่าก็แบบพยายามปล่อยผ่าน แล้วก็ ไม่ซีเรียสมาก ทั้งที่เป็นโรคซึมเศร้ามา เจ็ดแปด ปีแล้ว แล้วก็ ทานยามาตลอด แล้วก็มันก็ยังไม่หาย เพราะหมอก็ยัง ไม่ให้หยุดยา ก็ยังให้ทานไปเรื่อยๆ ที่บ้านก็ยังดูแลดีปกติ เหมือนกับเรายังเป็นเด็กคนหนึ่งในครอบครัว ก็ถือว่าโชคดีว่าที่ ญาติพี่น้องเขาให้การ support จนวันนี้เนี่ย มันก็ครึ่งชีวิตแล้ว แต่ว่า ยังไม่ประสบความสำเร็จ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เหมือนกัน ก็ ขอบอกทุกคนว่า ใครที่แบบ เป็นอย่างเราหรือว่าคล้ายๆเราเนี่ย ก็อยากให้เปิดโอกาสให้ตัวเองทำในสิ่งที่อยากทำ แล้วก็ สู้ต่อไป อดทนคือคำตอบเนาะ สู้ๆค่ะ